สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง พ่อพ่อแม่ FC พ่อฮักแม่ฮัก ช่วงนี้งานยุ่งครับบ่ได้มาคุยกันเนาะ ก็เพิ่งเสร็จจากการงานครับ เวียกงานก็หลายนะครับก็ ช่วงใกล้สงกรานต์ก็ เป็นธรรมดาครับที่ งานยุ่งครับก็ มีก็มีอย่างไรครับมาบอกว่าจากันต้นๆก็มาพอกันครับกับผู้บ่าวฟังลำครับ พอฮักคิตตี้เนาะอีหลาตั้งซื้อให้ ก็ มื้อนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลา วัด คูจานครับ อำเภอคูจาน ยโสธรครับ วัดคูจาน ตำบลคูจาน อำเภอ คำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร อย่าลืมครับทางยโสธรไปให้กำลังใจอีหลาหลายๆเด้อเห็นทาง อุบลเนาะ ทางยโส โอ้มันก็ให้การต้อนรับทุกจังหวัดครับ นี่สิผมว่าหัวข้อเรื่องอันนี้นะครับ เป็นอย่างคนคือฮักลูกสาวปันนี่เนาะทุกจังหวัด ทุกภาค ก็ว่าได้ ไปได้ก็ บ่สิมาห่มมารุมมาต้ม หน้าเวทีนี่คือว่า ตั้งแต่เช็คซาวด์ครับก็ มาให้กำลังใจหล่าหลาย มาให้มาไล่น้ำใจ ผมกับคนหนึ่ง ขาดอะไรกันนี่ล่ะมาทั่วก็ทั้งว่าก็ต้องเฝ้าไปครับไป เช้า เช็คเสียงล่ะโอ้ภาษาอังกฤษบ่เก่งดอก ก็ช่วงนี้ก็เนาะมาคุยมา เว้าจากัน หัวใจอุ้งอิงเนาะหัวใจเดียวกันก็คือลูกสาวเฮา นะฮักธรรมชาติ ขับรถก็ฟังเพลงเพิ่นล่ะครับคู่มือคู่เว้น ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้ว แต่เดือนนี้ก็มีมาทัวร์กทมอยู่กับกิฟซ่าครับ แล้วก็ ร้านวันนกิจ ร้านวันระยอง งานถกแกหน่อยครับแล้วก็ สาแก้วก็มี ก็อยู่ไกลอยู่ไกลครับใครว่างก็ไปหาร่างใจลูกสาวได้ครับ ผมก็สิเบิ่งงานอีกที่อะครับบางทีก็หลายเที่ยวก็บ่ได้ไปครับก็ได้จะส่งกำลังใจเนาะ ส่งกำลังใจทางหน้าจอผ่านเฟซ ทาง โซเชียลต่างๆครับคอมเมนต์ไปเบิ่ง ช่องพ่อแม่อิงไม่ข้ามโฆษณา เป็นคือว่าถือเป็นให้รางวัลน้ำใจอีหล่ะ ให้รางวัลน้ำใจพ่อเอก มันไล่น้ำใจนะครับคือว่าบ่ข้ามโฆษณาครับ อดเอาครับเพื่อลูกสาวโฆษณากับปล่อยมันเล่นไปนั่นแหละ เปิดไว้ลูกสาวมาจะมาเบิ่งก็ได้ ก็ ผมมีอะไรกับมาเว้าเรื่องอันนั้นละ เดี๋ยวไปอาชีพอยู่ เดี๋ยวไป กะ หมู่ เพิ่งเลิกงานมาทักทาย ก็มื้อนี้ผมว่ากะอัญญาคือเก่าครับ อัญญาอีหลีผมว่า แต่ทางยโสธรคือว่าให้การตอบรับคือว่า หูขึ้นก็คักเลยโอ้คนต่อแถวเนาะ มีความฮักแพงเนาะ ตัวน้อยๆอีลาตัวน้อยๆ เฮ้ย ผมว่าแล้ว ย่ำถ่ายรูปครับย่ำเบิ่งน้ำไอ้ มันถ่ายรูปวิดีโอนะพอเอกถ่ายเนี่ย เสียนู่นเนียงคนถ่ายมากอะเบิ่งแล้วก็ หลังๆสิเบิ่งพอเอกครับแล้วก็ ยิ้มไปนำเพิ่นนะย่ำไปเพิ่นไปเที่ยวตลาดคือว่านั่นแหละครับ ยิ้มไปนำเพิ่นย่ำมันถ่ายรูปเนาะ จักเป็นหยังวะ พระเจ้ายิ้มเขาอีหลายิ้มเขาก็ยิ้มนำจักเป็นหยัง เนี่ยปรากฏการณ์คือว่านักร้องก็ โอ้ หายากนะครับเพราะว่า เด็กน้อยอายุส่ำนี้เนาะก็โอ้คนฮักแพงทั่วโลกทั่วประเทศ มาไล่น้ำใจลังไหลเข้ามาครับ ผมก็ได้ มีแน่บ่มีแน่ก็ได้ส่งไป โอนให้ไม่หน่อยก็เป็นว่าใจนิดๆหน่อยๆครับตามกำลังศรัทธาเขา ตามกำลังเขามีให้ลูกสาวอ่ะ เขาเดือดร้อนพ่อครับอย่าให้เขาเดือดร้อนพ่อ ลูกสาวก็ดีใจแล้วให้น้อยให้หลายเพิ่นบ่ว่าหยังหรอก คือย่ำหน้าเวทีนี่คือว่าโอ้คนหลายแห่งครับย่ำถ่ายรูป ขนาดว่าแต่งหน้าแต่งตัว ยังหน้าหัก ยิ่งแต่งหน้าแต่งตัวโอ้ยแห่งงามแห่งหน้าหักเข้าไปอีก เว้าเรื่องอีหล่านะคือว่ามันเว้าได้ตลอดครับบ่ ต้องมีแบบว่า คิดหยังมากๆคือว่าเว้าจากใจครับนี่ครับได้เสื้อมาแล้ว ไอ้เตยเพิ่งส่งมาให้ งามงามงาม รัตนพรแบรนด์ครับไปสั่งได้ครับไอ้อันนี้ก็ รู้สึกว่าเบิร์ดนะครับอาจสิล่อต่อไปก็คืออาจจะสิ เฮ็ดเพิ่มบ่ขึ้นไดแต่ว่ามีเสื้อหลายอย่างครับไป สั่งซื้อได้ครับ ช่อง ไอ้ไม่ Facebook ไอ้รัตนพรแบรนด์ครับ ไปสั่ง ก็มีไผมีเฟซไอ้เตยก็ไปสั่งนำไอ้เตยก็ได้ แล้วก็นี่ละ เสืองามครับเสืองาม ก็เบิดหนาวก็บ่เป็นหยังครับใส่คือเก่า ใส่ <laughs> แต่เปิดแอร์ เย็นคือเก่า นะครับก็เป็นคือว่าเนาะ ยิ่งเช็คเสียง เนี่ยคือว่าล่องไม้ยังอ่ะเช็คระบบอ่ะ ผมบ่เข้าใจก็บ่เคยผมก็บ่เคยไปติดตามขนาดนี้คือว่าแบบไป นั่งเบิ่งปานนี้มันคือว่าแบบมาแต่เว้นมาแบบว่ามาเลาะมาถามเพิ่นไอ้ เช็ค ระบบคือว่าแบบเบิ่งแบบ น่าฮักอีกแบบเด้บ่แต่งตาแต่งตาน่าฮักอีกแบบ พอแต่งหน้าแต่งตาก็เป็นอีกผู้หนึ่งเด้น่าฮักอีก น่าฮักแล้วก็งาม มีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์ ยิ้มนี่เปิด หัวใจสลาย แม่นบ่ครับ หัวใจนี่สลายได้แล้ว นี่ผมก็ซื้อมาหลายครับเนี่ย นี่อันนี้คืออันนี้ครับ เพิ่งสักไปหอมๆอันนี้ก็งาม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อันนี้ก็มีครับ อันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ แม่ฮักแม่กาโม่นะครับที่ ให้มา นี่ครับ นี่เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับทางคำเขื่อนแก้วครับ นี่ รุ่นแรกครับรุ่นแรกรัตนาพรแบน อู้งามบ่ เต็มหน้ารถ นะครับก็ ไปเตเว่นครับสิมี่ได้ ไปอยู่ไก่เบิงลีลาเฝ้าไปเตเว่นครับแบบ วันนี้วันที่13ครับ13เนี่ยวะ13 กุมภา วันวาเลนไทน์ ผมมีแฟนก็โอนมาเลยให้ลูกสาวครับ <laughs> ก็คือมันบอกว่าเอ้าบ่มีอ่างเปาหลาวะวันวาเลนไทน์ <laughs> อ่างเปาบ่มีวาเลนไทน์ มีเฉพาะผู้หญิงคนเดียวอ่ะ อ่างเปาตลอดน่าฮักน่าฮัก อยากมีหลายก็อยากให้ ความหักความแพงเนาะ ก็ อย่าลืมนะยังให้กำลังใจลูกสาวเด้อมาแรงครับฝากข้างพอหักแม่หักยโสธรครับ คำเขื่อนแก้วครับ กุจานวัดกุจานครับวัดกุจาน เป็นกำลังใจให้หลานหน่อยละลายหักกันโดนๆครับ เมืองแย่งนะครับ ทุกจังหวัดครับ ก็ว่าเจอผมกับกทมครับก็ หาวิธีคือเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เนาะครับขอให้ลำลำรวย สุขภาพแข็งแรง พอหักแม่หักอีหลา ลำรวยไปในน้ำอีหลา ฮักเบิ่งแยงกันตลอดไปครับอย่าไปคิดหยังไรครับคือว่าม่วนๆครับกับอีหล่าแต่ละมื้อแต่ละเว็น สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ก็ได้เวลา อันสมควร ฝากทั้งพ่อฮักแม่ฮักท่านยโสธรเบิ่งแยงหลายๆนะเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สีฝากไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวว่างๆครับผมก็บ่ค่อยจะอัดคลิปว่างานยุ่งๆครับ ขนส่งนะครับธรรมดาครับ ใกล้สงกรานต์ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับสวัสดีครับ